ทำไมกระบะ Toyota REVO ถึงขายดีกว่า Isuzu D-Max แม้จะเป็นโมเดลที่ลากขายมาเกือบ สิบ ปีแล้วก็ตาม แต่มียอดขายแซงหน้า Isuzu ที่เป็นรถใหม่กว่า เราไปชม เจ็ด เหตุผลที่คาดว่าจะเป็นสาเหตุหลักของการพลิกเกมเปลี่ยนเจ้าตลาดในไทย ซึ่งเราได้รวมความเห็นของคนไทยนะครับ ที่เข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ในแฟนเพจ ซึ่งมีหลายท่านใช้กระบะทั้งสองรุ่นเลยนะครับ ให้เหตุผลที่น่าสนใจไว้ดังนี้ จากคำถามที่ว่าทำไมกระบะโตโยต้าถึงมียอดขายดีกว่า Isuzu ในช่วงนี้ ทั้งที่ Hilux เป็นโมเดลที่ขายมาเกือบ สิบ ปีแล้ว สำหรับเหตุผลแรกที่คนไทยพูดถึงกันมากที่สุด คือการอนุมัติสินเชื่อจากไฟแนนซ์ยากขึ้น แน่นอนว่าตอนนี้ส่งผลกระทบทั้งตลาดนะครับ แต่สำหรับ Isuzu D-Max หลายคนบอกว่ากลุ่มลูกค้าสำคัญ ส่วนใหญ่จะเป็นวัยรุ่นสร้างตัวนะครับ หรือเป็นวัยเริ่มทำงาน จากข้อเสนอพิเศษการออกรถในช่วงที่ผ่านมา ถือว่าทำได้ไม่ยากนะครับ แต่ละโชว์รูมมีข้อเสนอดึงดูดใจลูกค้า ส่งผลให้ยอดขายพุ่งสูงขึ้นในช่วงก่อนหน้านี้ แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่ามีลูกค้าจำนวนไม่น้อย ขาดการผ่อนชำระและปล่อยยึดกันมหาศาล ซึ่งนี่ถือว่าเป็นหนึ่งสาเหตุของหนี้เสียพุ่งสูงขึ้น ส่งผลให้ไฟแนนซ์ต้องมีการคัดกรองให้มีความเข้มงวดมากขึ้น ในการอนุมัติสำหรับผู้ขอสินเชื่อนั่นเอง จุดนี้ทำให้การออกรถทำได้ยากขึ้นในปัจจุบัน ซึ่งเป็นการทุกค่ายนะครับ แต่หลายคนบอกวัยรุ่นสร้างตัวจะนิยมใช้ D-Max มาเป็นอันดับหนึ่ง ทำให้กระบะโมเดลนี้มียอดขายลดลงมากกว่าโตโยต้านั่นเอง เหตุผลข้อที่สอง คือภาพลักษณ์ของ D-Max หลายคอมเมนต์บอกว่ากระบะ Isuzu มักนำมาแต่งซิ่งโหลดเตี้ย ล้อล้น เสียงท่อดัง ที่สำคัญคือปรับแต่งเครื่องยนต์จนควันดำ หลายคนบอกว่าอาจจะเป็นการสร้างความเดือดร้อนรำคาญต่อผู้ใช้ถนนรายอื่น และเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดีนักในสายตาคนส่วนใหญ่ ซึ่งอาจจะมีผลต่อการตัดสินใจของลูกค้าได้ เพราะภาพลักษณ์ที่มีต่อรถยนต์รุ่นนั้นๆ ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่บ่งบอกตัวตนผู้ขับได้ในสังคมปัจจุบัน เหตุผลที่สาม คือ Toyota REVO มีโปรโมชั่นในการออกรถที่ดีกว่า แม้ว่าจะเป็นส่วนลดหลายหมื่นบาท ของแถมต่างๆ ซึ่งตอนนี้กำลังนิยมการแต่งรถตั้งแต่ออกจากโชว์รูม ทางด้าน Isuzu D-Max หลายท่านที่มีประสบการณ์เผยว่าส่วนลดจะมีน้อยกว่านะครับ และ D-Max มือสองที่ล้นตลาดอยู่ในตอนนี้อาจจะเป็นอีกทางเลือกสำหรับลูกค้าบางกลุ่ม ทำให้การออกรถใหม่ป้ายแดงนั้น ในภาพรวม Toyota จึงมีตัวเลขการขายที่ดีกว่า เหตุผลข้อที่สี่ คือหน้าใหม่ของ Isuzu D-Max กลับทำออกมาได้ไม่โดนใจคนไทยหลายคน หลังจากปรับ Minor Change เมื่อปลายปีก่อน แต่หลายคอมเมนต์บอกว่าตัวเก่าสวยมากกว่านะครับ ผิดไปจาก Toyota Revo Minor Change โดยเฉพาะตัวเตี้ย Z Edition มีการดีไซน์ที่ดูดีมากขึ้นกว่าแต่ก่อน บวกกับเหตุผลที่ว่า Toyota ออกรถง่ายกว่า อาจเป็นอีกสาเหตุทำให้คนหันไปใช้ Hilux มากขึ้น เหตุผลข้อที่ ห้า ในภาพรวมรถยนต์ของโตโยต้าจะมีคุณภาพมากกว่า แม้ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ที่มีความทนทานมากกว่า หากขับรถเดิมๆระหว่าง หนึ่งจุดเก้า ของ Isuzu หลายคนพบว่า สองจุดสี่ ของโตโยต้าตอบโจทย์การใช้งานมากกว่า ในแง่พละกำลังครอบคลุมการใช้งาน แม้ความประหยัดจะด้อยกว่าเล็กน้อยก็ตาม แต่หากมองในระยะยาว หลายคนมองว่าโตโยต้าเครื่องเหนียวกว่าประมาณหนึ่ง นอกจากนี้ยังรวมไปถึงคุณภาพวัสดุ งานประกอบต่างๆที่อาจดีกว่า Isuzu สำหรับเหตุผลข้อที่ หก โตโยต้าขายดีกว่าเพราะหน่วยงานต่างๆเลือกใช้ บางคนให้ข้อมูลว่าสเปคของ Toyota REVO มักจะตรงตามกำหนดของหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน แน่นอนว่าแต่ละครั้งจะมีการส่งมอบหลายคันนะครับ น่าจะเป็นอีกจุดทำให้ Toyota ขายดีกว่า Isuzu และสุดท้ายกับเหตุผลข้อที่ เจ็ด ตัวเตี้ยหน้าใหม่ของ REVO ดูดีมากขึ้น ออปชั่นจัดเต็มมากขึ้น นอกจากความสะดวกสบายแล้ว ยังอัดแน่นด้วยความปลอดภัยพื้นฐานหลายรายการ ไม่ว่าจะเป็นคุมการทรงตัว ป้องกันการเลื่อนไถล คุมการส่ายศูนย์พ่วง และช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ทั้งหมดนี้มีให้ทุกรุ่นในตัวเตี้ยทั้งแคบและสี่ประตู รวมถึงในรุ่นยกสูงทั้งหมด ทางด้าน Isuzu มีให้ในตัวเตี้ยก่อน Toyota ก็จริงนะครับ แต่ปัจจุบันจะให้ในบางรุ่นเท่านั้น ทำให้ในจุดนี้ความน่าสนใจตกอยู่ที่ Toyota ต้องบอกว่าส่วนหนึ่งเป็นเพราะปิกอัพ REVO อยู่ในช่วงสุดท้ายของโมเดลแล้วนะครับ จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ Toyota จะใส่ออปชั่นเพื่อแข่งขันในตลาด ย้อนไปเมื่อปีท้ายๆของ Toyota Vigo Champ ประมาณปี สองพันสิบสี่ ก่อนจะเปลี่ยนโฉมเป็น REVO ก็ให้ข้าวของอัดแน่นทิ้งท้ายโมเดลเช่นกัน นี่จึงเป็นสิ่งที่ Isuzu D-Max อาจมีความน่าสนใจน้อยกว่าหากเทียบในเรื่องออปชั่น ทำให้ส่งผลไปถึงยอดขายนั่นเอง และทั้งหมดนี้คือความเห็นของคนไทยว่าทำไมกระบะโตโยต้าถึงแซง Isuzu ได้ ทุกคนเห็นด้วยหรือเห็นต่างในเหตุผลข้อใด สามารถคอมเมนต์แชร์ความเห็นกันได้นะครับ